ก็จะบอกว่าให้ป้อนเลขปิดตลาดสองตัวบนของวันที่ผ่านมา แล้วคลิกปุ่มแสดงตารางใช้ได้กับทุกหุ้นทั่วโลก ทุกหุ้นทั่วโลกก็มันจะมีดาวโจนส์นิเคอิ จีน ฮั่งเส็ง ไต้หวัน เกาหลี สิงคโปร์ อินเดีย อียิปต์ รัสเซีย เยอรมันนะครับ เลขปิดตลาดสองตัวบนที่จะป้อนก็คือว่าเราต้องป้อนเลขปิดตลาดสองตัวบนของรอบสุดท้ายของวันล่าสุดเนี่ยเข้าไป เช่น สมมุตินะครับว่าเราจะทำของวันนี้เราอยากจะดูตารางคู่บวกลบของวันนี้ เราก็ต้องป้อนเลขปิดตลาดของเมื่อวานเข้าไปนะครับ เช่น ผมอยากจะป้อนเพื่อดูเลขคู่บวกลบของดาวโจนส์ว่าวันล่าสุดเนี่ย เออว่าวันเนี้ยมันจะมีอะไรคู่กับอะไรบ้าง เราก็ต้องดูว่าวันล่าสุดเนี่ยมันปิดอะไร ยกตัวอย่างเช่นวันล่าสุดเนี่ยปิด สี่แปด ผมก็ป้อนเลข สี่แปด เข้าไป แล้วก็กด enter หรือคลิกที่ปุ่มแสดงตารางก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ตารางคู่บวกลบ ซึ่งเรียกว่าตารางคู่บวกลบ สี่แปด ออกมา มันก็มีแบ่งออกเป็นสองตารางก็คือตารางคู่บวกว่ามีเลขอะไรคู่กับอะไรได้บ้าง แล้วก็ตารางตารางคู่ลบมีเลขอะไรคู่กับอะไรบ้าง เช่น ตรงนี้นะครับมันก็จะบอกว่า ศูนย์ศูนย์ เนี่ยคู่กับ ห้าสอง ศูนย์หนึ่ง เนี่ยคู่กับ ห้าสาม ศูนย์สอง คู่กับ ห้าสี่ ในกรณีที่เป็นตารางคู่ลบก็จะบอกว่า ศูนย์ศูนย์ คู่กับ สี่แปด ศูนย์หนึ่ง คู่กับ สี่เจ็ด ศูนย์สอง คู่กับ สี่หก ทีนี้วิธีการใช้งานโปรแกรมตัวนี้ก็คือว่าเราต้องหาเลขเด่นที่เรา เราต้องการเราต้องหาเลขเด่นเอามาป้อนในช่องด้านขวามือนะครับ เพื่อที่จะทำให้ได้ตัวเลขน้อยลงไป ยกตัวอย่างเช่น ผมมีปักหลักสิบบน หรือว่าหาปักหลักสิบบนจากโปรแกรมสร้างสูตรออกมาได้ แล้วเนี่ยเป็นหลักสิบเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมก็ใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้าไป เสร็จแล้วผมก็คลิกที่ประมวลผล เวลาที่เราคลิกประมวลผลเนี่ยโปรแกรมก็จะหาคู่บวกและคู่ลบให้เราว่าถ้ามีหลักสิบเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยในกรณีที่เป็นคู่บวกจะได้จะมีเลขสองตัวบนคู่กับสองตัวล่างเป็นเลขอะไรบ้าง อย่างนี้ก็จะมีบอกไว้ว่า หนึ่งศูนย์ เนี่ยคู่กับ หกสอง หนึ่งหนึ่ง เนี่ยคู่กับ หกสาม เป็นต้นนะครับ แล้วทีนี้ยกตัวอย่างไปอีกว่า ผมหาเลขเด่นปักหลักหน่วยบนได้ เจ็ดแปดเก้า ผมก็ใส่ เจ็ดแปดเก้า ในช่องปักหลักหน่วยบน แล้วก็คลิกที่ปุ่มประมวลผลดูอีกทีนึงครับ ก็จะได้เลขน้อยลงว่าจากข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปเนี่ย ตัวเลขที่มันมีความสัมพันธ์กับข้อมูลที่เราป้อนจะเหลือเลขอะไรบ้าง ก็จะแบ่งเป็นคู่บวก คู่บวกเนี่ยจะเป็นตัวเลขสีเขียวนะครับ คู่ลบก็จะเป็นตัวเลขสีแดง บอกให้รู้ว่ามีเลขอะไรคู่กับเลขอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเพิ่มเติมอีกก็คือว่าถ้าเรามีเด่นสิบหน่วยบน หรือว่าแต้มสิบหน่วยบน หรือปักหลักสิบล่างปักหน่วยล่างอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถหามาใช้ได้อีก เช่น มีเด่นสิบหน่วยล่างเป็นเก้า ก็ใส่เลขเก้า ลงไปในช่องสิบหน่วยล่าง แล้วก็คลิกที่ปุ่มประมวลผล โปรแกรมก็จะ ประมวลผล หาเลขที่สัมพันธ์กับ เลขที่เราป้อนในช่องด้านขวามือเนี่ยออกมาให้เรา หรือในกรณีที่ว่า เรามีเลขที่ว่าไม่รู้จะมาบนหรือว่ามาล่าง เช่น มีสิบหน่วย แต่ไม่รู้ว่ามาบนหรือมาล่างนะครับ เช่นมีเลขศูนย์อย่างเนี้ย เราก็ใส่ไปในช่องนี้ก็ได้ แล้วก็คลิกที่ปุ่มประมวลผล โปรแกรมก็จะหาเลขที่ มีความสัมพันธ์กับ เลขที่เราป้อนในทุกๆช่องเนี่ยออกมาให้เราว่า มีเลขอะไรคู่กับเลขอะไรได้บ้างนะครับ การหาเลขเด่นมาป้อนในแต่ละช่องอย่างเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องหามาป้อนทุกช่อง คือถ้าเราลองหาแล้วเรามั่นใจว่า มันน่าจะมา ที่ตรงไหน ก็เอามาใส่ในช่องนั้น เช่น หาดูแล้วมั่นใจว่าหลักสิบล่าง น่าจะเป็นเลขนั้นเลขนี้ แล้วก็ไปใส่ในช่องปักหลักสิบล่าง หรือถ้าหาแต้มสิบหน่วยล่างได้ แล้วก็เอามาใส่ในช่องแต้มสิบหน่วยล่างนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มประมวลผล ประมวลผลไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูเลขทาง นี้นะครับว่ามันจะมีเลขอะไรเหลือให้เราบ้าง ในกรณีที่เราหาเลขเด่นมาใส่แล้วปรากฏว่าไม่มีเหลือเลย ก็แสดงว่าข้อมูลที่เราป้อนเข้าไปเนี่ย มันต้องมีข้อมูลที่ผิดอยู่ มันจึงไม่มีเลข เหลือให้เราเลย หรือยกตัวอย่างอีกทีนึงก็คือผมลองคลิกที่ปุ่มเคลียร์นะครับ แล้วก็ ยกตัวอย่างให้ดูนิดนึงว่าถ้ามีเลขที่ไม่ระบุบนล่างเลย อย่างเดียวนะครับ เช่นมีเลขหนึ่งไม่ระบุบนล่าง มีเลขสองไม่ระบุบนล่าง และมีเลขสามไม่ระบุบนล่าง อย่างนี้นะครับ ให้เราป้อนในช่องนี้เลยก็คือสิบหน่วยไม่ระบุบนล่างนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มประมวลผล ทีนี้วิธีการป้อนเนี่ยมันจะมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเป็นข้อมูลที่ว่ามันมาจากสูตรเดียวกัน หรือว่ามาจากแหล่งเดียวกันเนี่ยให้พิมพ์ติดๆกัน แต่ถ้ามาจากคนละแหล่งหรือว่าคนละสูตรให้เว้นวรรคนะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ยกตัวอย่างใหม่เลยนะครับ ในกรณีที่สูตรที่หนึ่งเป็นหลักสิบบน หนึ่ง สอง สาม สี่ สูตรที่สองมีหลักสิบบน สาม สี่ ห้า หก อย่างเงี้ย เราเว้นวรรคนิดนึงเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นคนละสูตรกัน เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่มประมวลผล มีปักหลักสิบล่างเป็น ศูนย์ตัวเดียว เราก็ใส่เลขศูนย์เข้าไปตัวเดียว ประมวลผลอย่างนี้ครับ มีเลขไม่ระบุบนล่างเป็นเลขหนึ่ง เราไม่รู้ว่าบนหรือว่าล่างกันแน่เราก็ใส่ในช่องสิบหน่วย ไม่ระบุบนล่างนะครับ แล้วก็ประมวลผลอย่างนี้ เลขก็จะเหลือน้อยลงไปแล้วเห็นไหมครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้เข้าใจได้มากกว่าเดิมนะครับ